สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดวันนี้มีแกงส้มปลาทู ต้มไชโป๊กระดูกหมูอ่อน ผัดหน่อไม้กับเนื้อ แกงส้มปลาทูเนี่ยน่าจะอร่อยแล้วมีไข่ต้มอีกนะคะ ไข่ต้มก็มีในจานเลยค่ะ นี่ขาดไม่ได้ถ้ามาแล้ว ถ้าอยู่แถวคอนโดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตรงคลองจันทน์ก็ไปซื้อได้เลย นี่ขอชิมแกงส้มหน่อยดิ ป้าน้อยมึงเจ้าเนี้ยน่าจะชื่อน้อย อืม อร่อยจริง แกงส้มเขาใช้ได้เลยค่ะ รสชาติที่เราชอบพอดี เมื่อวานกินของยายอร่อยกว่านี้ เมื่อวานยายแกงส้มบอลกับปลาทูอร่อย แปดสิบเอ็ดแล้วยังแกงให้ลูกกินได้อยู่เลย อืม ผัดหน่อไม้ก็อร่อย วันนี้กับข้าวไม่มีผิดหวังเลยค่ะ มะละกอ ซื้อมาแล้วอร่อยหมดเลย น้ำส้มอร่อยมาก กินไปกินมาใช้ได้เลยค่ะ แกงส้มอะรสชาติดีเลย ปลาทูตัวใหญ่
กินสตูนะ สวัสดีค่ะ
อืม
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ ดูข้างหน้ามันได้ว่ามีเดี๋ยว ทานข้าวด้วยกันนะคะ
อืม
วันนี้คุณแม่ไปซื้อมา
เจ้าอร่อย ป้าน้อย อีกเจ้านึงเนี่ย
ป้าน้อยไหนครับ
มันก็อร่อย
อืม
ยายน้อยจากคลองจันทน์น่าจะชื่อน้อย
อืม
อันนี้เป็นไง
อันนี้อร่อยหนูชอบ ชอบที่มันใส่ถั่วด้วยแม่
ผัดหน่อไม้แม่ก็ว่าใช้ได้ อ่อนไปนิดนึงแต่ก็อร่อย เพราะแม่ไม่ชอบเผ็ดอยู่แล้วไง แต่แกงส้มเนี่ยคือ the best ค่ะ
เนาะ
ก็มีทานได้อยู่หลายเจ้านะคะ กลับจากหัวหินเมื่อวาน
ฝนตกแต่เช้า อันนี้หมูตุ๋น
หมูตุ๋นก็มีค่ะ
ฮัลโหล
น้ำจิ้มไม่เอามาแล้วเนาะ
อืม
ต้มจืดไชเท้าอร่อยจัง
ไม่ใช่ไชเท้าไชโป๊ะ
อืม
กระตอ
แล้วตอแก่จัดเลย
มีใครกินเจไหมคะ ไม่ขอยาย
เออเขากินเจกันเนาะ เราไม่น่าได้
คุณแม่บอกว่าแกงส้มอร่อยนะคะ ขอทาน ลองชิมดูนะคะ อืม ใช้ได้ค่ะ
ปลาทูตัวใหญ่
ปลาทูไม่เค็มปลาทูมัน
เมื่อวานก็ซื้อปลาทูให้ยาย
อืม
ที่สมุทรสาคร
นั่ง
แต่ปลาทูเขาสวยนะ
ตั้งแล้วมันไม่เห็นอาหารนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
เห็นคนอื่นเขาถ่ายแล้วเห็นแสดงว่ากล้องเขาอยู่ข้างบนเนาะ
อืมเรายังไม่มีขาตั้ง เดี๋ยวไปจัดการมาค่ะ
เออไปหาซื้อขาตั้งมัน
เดี๋ยวลองดู
อืมแกงส้ม ผักรวม
คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ
ให้ดูอาหาร
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ สวัสดีค่ะ